ครับก็กราบขอประทานอภัย ทุกท่านด้วยนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้หลุดอยู่ๆพูดเรื่องนี้อยู่ๆก็หลุดนะเดี๋ยวผมเข้าไม่ได้อยู่ครับอยู่ๆก็หลุดนะทนายเป้งเอาเป็นว่า ก็เป็นอีกเรื่องแปลกๆที่เราขออนุญาตบันทึกเอาไว้ณรายการเราก็แล้วกันนะครับ
คือท่านจะถามว่าข้าพเจ้านั้นทราบข้อเท็จจริงวัดเขาไหมข้าพเจ้าก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงหรอกครับ
ครับ เราก็คุยอะไรมากไม่ได้เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะทนายเป้ง
เรา แล้วก็เราจะไปทราบเจตนาของผู้กระทำไหมก็คงเป็นไปตามที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ
ครับ
ซึ่งไม่พอไม่ทราบแล้วพูดไม่ได้
ครับ
ผมยังไม่เห็นหน้าจอเลย ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรต่อเนาะ
ครับ เดี๋ยวนะฮะ
กลับมาแล้วมา พอดีเน็ตหมดเลยไลน์ไม่ได้ติดโควิดก็เลยไม่ได้ออกไปเติมเน็ตก็เลยต้องติดประกาศจดหมายกันหรือ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณที่ตั้งข้อสังเกตครับ
แต่เอาเป็นว่าอย่างที่บอกแหละครับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องวงการพระไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอย่างผมเนี่ย ถ้า จดจำเจ้าคุณ
อยู่บ้านเดียวกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันไม่คุยกันใช่ไหม
ถ้า <laughs> ไม่ถ้าจดจำเจ้าคุณพิพิธได้เนี่ย <laughs> แต่ว่า ก็ท่านก็พิเศษในบทบาทหนึ่งแหละผมจะจำท่านในอีกแง่มุมหนึ่ง นะครับนะฮะที่ของผมเป็นคนที่สนใจเรื่องการบ้านการเมืองนะครับก็จะได้จดจำท่านเพราะท่านเคยพูดประโยคอะไรแบบ ซึ่งมันแบบโอ้โหเอามาพาดหน้าหนึ่งทั่วประเทศอ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นตอนที่แต่งกลเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคำเตือนมาแล้วไม่ใช่หรอ
ครับ ครับ
ถึงขนาดท่านวางปากกากันเลยทีเดียวไม่ใช่หรอ
อืม ครับ ก็เป็นอย่างนั้น
ก็ไม่รู้นะเกี่ยวกันไหมก็ไม่รู้นะ
ครับแต่ช่วงเงินทอนวัดผมก็เห็นท่าน <laughs> ไม่ได้อะไรอยู่นะเงียบๆอยู่ใช่ไหม
ท่านอะไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องอื่นเราไปคุยกันหลังกล้องดีกว่า
ก็
<laughs> นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่าน
ทีมงานเข้าก้นบาทบอกว่าคนละนายคนละพ่อไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ครับ โอเคก็ที่มา ไม่น่าไปแวะเรื่องนี้เลย
ไม่น่าไปแวะวัดสุทัศน์เล
<laughs> ไม่น่าไปแวะวัดสุทัศน์เลยเราวิ่ง
ยไปกินผัดไทยดีกว่าว่ะ
<laughs> เราวิ่งตรงมาเรื่องนี้อยู่ดีๆมาเรื่องที่ตัด ศีรษะถวายเป็น
เข้าเรื่องกฎหมายดีกว่าตัดศีรษะถวายพระพุทธเจ้าดีกว่า
พระพุทธเจ้า ครับครับ ครับคือผมเห็นข่าวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกทนายเป้งแต่ว่าอยู่ๆแบบหลายข่าวหลายสำนักข่าวเขาเล่นเรื่องนี้อย่าง เล่นทุกวันนะมีประเด็นทุกวันทุกวันทุกวันเลย
คืออย่างนี้ส่วนหนึ่งนะดีเจเดน
ครับ
ไอ้เรื่องช่วงเนี้ยข่าวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพราะคนมันงดทำกิจกรรมอะไรกันไปหมดแล้ว
ครับ
มันก็เหมือนกับลุงพลแหละ
ครับ
ที่มาโควิดรอบที่แล้วแล้วก็ดังเปรี้ยงปร้างไป
ครับ
รอบนี้มันคนมันไม่มีข่าวอะไรอ่ะ
ไม่มีข่าว ครับ
เพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีกิจกรรมอะไรเลย
เอาข่าวนายกก็ออกไม่กี่วันอืม
จะให้พูดกันเรื่อง วัคซีนวัคซีนวัคซีน
อืม
ก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เครียดเปล่าๆสิ่งที่สะท้อนสังคมได้ดีช่วงนี้ไหนๆจะเป็นข่าวก็เป็นประโยชน์คือไอ้ความเพี้ยนของความเชื่อแหละ
ถูกต้องครับ อืม
ซึ่งถ้าคุณได้ตั้ง ดูข่าวกันมาตั้งแต่แรกคุณจะรู้ว่าบางสำนักเนี่ยบอกว่ามาทำพิธีกรรมอะไรแล้ว ไม่ติดโควิดหาย
อืม แต่นั้นไม่ใช่พระอ่า
เขาต้องการสื่อปัญหาเรื่องของความเชื่อผิดๆซึ่ง
อืม
จะทำให้มันเละเทะแหละครับ
อืม
พอสาวเรื่องข่าวความเชื่อที่มันผิดๆแล้วเนี่ย
อืม
มันเลยสืบเนื่องต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเจอไอ้สำนักเนี้ยแล้วก็ มีการกระทำการตัดศีรษะกันจริงๆตายจริง
อืม อืม
ปัญหาที่ผมตั้งข้อสังเกต ถ้าใครได้ดูโหนกระแสที่อาจารย์จตุรงค์ไปออกแล้วก็จะไปได้เร็วส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับผม มีการคุยกับอาจารย์จตุรงค์แหละ
ครับ
ก็คุยกัน
อืม
ตั้งแต่ก่อนจะไปออกแล้วคุยกันตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
อืม อืม
ผมตั้งข้อสังเกตอยู่ด้วยกันว่า มันประหลาดประหลาดว่า คำสอนมีไหม
อืม
ซึ่งเคลียร์เลยนะไม่มี
อืม
ไปเอา นิทานชาดกปรัมปรามาเปรียบเทียบทำ
ครับ
<coughs> ในแก่นของคำสอนในพระไตรปิฎกไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้น ไปเชื่อแต่เปลือกเปลือกกับผีไม่รู้
อืม
แล้วก็ทำกันผิดๆแล้วก็สอนกันผิดๆนี่แหละปัญหา
อืม อืม ครับ
พูดไปพูดมาไม่ได้อยากจะอวยว่า ไปเรียนบาลีเถอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปวกเข้าพูดแท้พูดเทียมอีกวันนี้ <laughs> อ่า
แล้วไปอ่าน พระไตรปิฎกเถอะครับ
อ่าครับ
เพราะถ้าคนสอนเริ่มมีปัญหาเนี่ย ดูสักนิดนึงว่าคนสอนเขาอ้างอิงพระไตรปิฎก ตัวไหน
อ่า
เหมือนนักกฎหมายดูตัวบทหน่อย
ครับไม่อย่างนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางอาญามาเกี่ยวข้องด้วยสิทนายเป้
เอ้าไอ้เรื่องกฎหมายนี่จะบอกเลยว่า ข่าวพอมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรื่องที่ต้องคำนึงคือว่าในกฎหมายมาตรา293 ประมวลอาญา
ครับ อืม
การที่ไปยุยงให้คนเขาฆ่าตัวตาย
อืม
ผิดนะครับ
มันเป็นความผิด
โทษจำคุก5 ปีนะครับ
ครับ <laughs> ไม่ธรรมดาซะแล้ว
ไม่ธรรมดานะครับ
อ่าทีนี้ศิษยานุศิษย์ใครที่อยู่บริเวณนั้นช่วงที่ทำพิธี
ตัว ผู้ตายเองเนี่ย
อ่า
ไอการที่เขาสมัครใจฆ่าตัวตายเนี่ย
อ่า
ตัวเขาตายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไอการที่เขาไปสอนว่าฆ่าตัวตาย ถวาย พระพุทธเจ้าได้ถวายศีรษะกับพุทธเจ้าได้เนี่ย
ครับ
เขาก็กระทำความผิดนะ
อืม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 
คือเท่ากับไปยุยงให้คนน่ะฆ่าตัวตาย
โอ้มันมีความผิดนี้เกิดอยู่บนในประเทศนี้ด้วย
มี
อ่า
293 มาตรา
อ่า
และ บังเอิญว่าตายไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปดำเนินคดีแล้วล่ะคดีอาญามันระงับ
อืม อืม
ด้วยเหตุ
เสียชีวิตอืม
ตาย แต่คนที่ช่วยทำเครื่อง ตัดศีรษะก็ดี
กิโยติน
ไอคนที่ไปสนับสนุนไอความเชื่อนั้นด้วยการสร้างถาวรวัตถุ
อืม
มีรูปปงรูปปั้นก็ดี
อืม
สนับสนุนนะครับ
อ๋อ <laughs> ครับ
เป็น293บวก86
ครับ
ครับ
ทีนี้บรรดาศิษยานุศิษย์ที่ยังไปสวดมนต์ไปทำพิธีอะไรกันอยู่ในบริเวณนั้นก็ เตือนก่อนนะครับเตือนก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่รอดคุกกันนะครับ
เตรียมเลยครับ
<laughs>
เตรียมนะครับไม่ได้เตือนหรอกครับเตรียมนะครับ
เตรียมหนี
เตรียมนะครับ พนักงานสอบสวนไปแน่ครับ
รู้ว่าเดินไปทำอะไรแต่ไม่ห้าม
<laughs> ถ้ารู้ว่าเดินไปทำอะไรแต่ไม่ห้าม หรืออยู่ณกำลังจุดที่กำลังตัดเลยแต่ไม่ยอมห้าม
บุคคลต้องอยู่ในภยันตรายแล้วไม่ห้าม
ครับ
เป็นลหุโทษ
อ่าครับ
เลขมาตราจำไม่ได้แต่ลหุโทษโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือน
อ่าครับนั้นไม่มีปัญหา
รู้ว่าเขาจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ห้ามอันนี้ไม่ได้นะเป็นลหุโทษ1
อ่า อ่า
เดือน
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นเบา
ครับ แต่ไอข้อหาหนักเนี่ยคืออันนี้
ใช
สนับสนุน่ให้คนฆ่าตัวตาย
ถ้าตัวเองยุเอง
อืม
ผิด5 ปี
ครับ
ถ้าสนับสนุน รู้สึกจะผิด1 ใน 3หรือ2 ใน 3สนับสนุน 86 อ่ะ
ครับครับ ครับ
นะครับ2 ใน 3มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า อ่า
มันบวก86เพราะถ้าคุณไปช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิดอ่ะ86บอกไว้
อ่า
ไม่ว่าก่อนหรือขณะไม่ว่าผู้กระทำจะได้รับรู้การช่วยเหลือนั้นหรือไม่
อ่า
เป็น293บวก86
ครับเพราะนั้นกราบเรียนนะฮะหลวงพ่อหลวงพี่ที่อยู่ในนี้นะครับใครที่รู้จักบรรดาศิษยานุศิษย์ที่ณขณะนี้ยังไปสวดมนต์ยังไป เดินเล่นอยู่แถวๆนู้นอยู่นะครับหนีได้แล้วนะครับ
ไปยุให้หนีนะเรา
อ๋อไปยุให้หนีคดีก็เตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวสู้คดีได้แล้วเตรียมตัวหาทนายเตรียมตัวหาทนายให้คำปรึกษาด้านคดีความด้วยเพราะคิดว่าตำรวจน่าจะต้องเรื่องนี้ต้องจัดการแหละนะครับ
ร่วมกันสร้างเครื่องในการฆ่าคนตายผิดไหมครับ ทีมงานข้าวก้นบาทถามมา
อืม
ถ้าร่วมกันสร้างไอ้เครื่องนั่นเนี่ยนะครับ ผมตีความว่า
อืม
มีเจตนา คือเครื่องนี้ใช้ไม่ได้ใช้หั่นผักละ
ถูกต้องครับ
ใช้เพื่อตัดคอล้วนๆเลย
อืม
ผมว่าผิด293ไม่สนับสนุนด้วยเป็นผู้ลงมือกระทำ
อ๋อครับ
เป็นผู้ยุยงเป็นผู้ยุยงส่งเสริมให้กระทำเลย
ครับ ครับครับ
ไอ้ที่ว่าไปสร้าง รูปปั้นเนี่ย
อืม
หรือ สื่อสารทางความเชื่อนี้ออกไปอ่ะ
ครับ
ต้องระวังให้ดีว่าเป็นแค่86คือช่วย
อืม
นะครับ เพราะมันมีการตายเกิดขึ้นหนึ่งคนละ
ครับ
เนี่ยต้องดู
อืม
ว่าอยู่ในขั้นตอนไหน
อืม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 
ของการกระทำเพราะว่าถ้ายังไม่ตายเนี่ยฮะยังไม่ตายเนี่ย
ครับครับ อืม
ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นต่อเนื่องต่อไปเนี่ย
อืม
ความผิดมันก็จะหยุดอยู่ที่ตัวที่ผู้ตายเกิดการกระทำน่ะใครไปช่วย
ครับ ครับ อืมนี่ท่านสหธรรมิโกแล้วทำยังไงถึงจะไม่เป็นผู้สนับสนุนแต่แรก
อย่าไปเชื่ออะไรป่วงๆครับ
ครับ
อย่าไปเข้าร่วมความเชื่ออะไรป่วงๆครับ
อืม
เข้าวัดเข้าวาสมัยนี้แล้วจะไปเช็คได้ยังไงว่าใครสอนมั่วไม่มั่ว เนี่ย
อืมแต่ว่าก็ เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอย่าไปละเมิดคนอื่นแล้วกันครับ
การ น่ะ หลัก NGO เลยหลักเสรีภาพเลยการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องของเขาใช่ไหม
ครับ ครับครับ
เวลาพูดง่ายใช่
อืม
แต่อย่าไปชวนคนอื่นมาฆ่า
ถูกต้องครับ <laughs> ที่คุณแฮร์รี่ลีถามมาว่ามีเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยไหม
กลัวผมพลาดสิ150ทวิครับ
ครับ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา บอกว่า เขาจะไปชันสูตรเนี่ย ไปขวางเขาไม่ได้
อืม อืม
นะครับไอ้
อืม
เรื่องเคลื่อนย้ายนี่ซ่อนเร้นอำพรางนี่อย่าว่าแต่อำพรางเลยครับพวกรีบเผาศพเนี่ย
อืม อืม
มีปัญหาครับ
อ่าอ่า
แต่ปัญหาคุณแฮร์รี่ดีปัญหาคือผู้เสียหาย
ครับ
ไอ้ความผิดต่อแผ่นดินก็ส่วนหนึ่งแต่ มันไม่มีใครไป
แจ้งความ
เป็นเจ้าภาพผู้เสียหายจิตอาสาต้องการหนึ่งตำแหน่ง
<laughs> ครับ
จะบอกว่าใครอ่ะพนักงานสอบสวนครับเป็นผู้เสียหาย
อ่า
มันเป็นความผิดต่อแผ่นดินต่อกระบวนการในปวิอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าใช่ อืม ดำเนินการได้เลยไม่ต้องมีใครไปแจ้งความ
ดำเนินการได้เลยนะครับ
ครับ อ่า
ก็ผิดครับเรื่องอำพรางเพราะว่าอุ้ยมันมีการเช็ดลงเช็ดเลือด
คือมันมีความผิดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้หลายหลายอันต่อเนื่องมากนะ
ตอน อันเนี้ยเกี่ยวข้องเลยกับพวกที่เข้าไปจัดแจงทำความสะอาดถ้าสอบปากคำว่า
อ่า
ใครเข้าไปใน กุฏิและได้ลงมือกระทำกับศพอะ ไปจับไปต้องไปเคลื่อนเนี่ย ผิดหมดเลย
อืม อืม
คือเข้าไปแล้วสภาพศพไม่อยู่ในขณะที่ เสียชีวิตเนี่ย
ปกติอ่ะอ่าอ่าอ่า
ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุแห่งการช่วยยื้อชีวิตนะ
ครับ
ผิดหมดทุกคนเลยที่ไปจับไปต้องเช็ดลงเช็ดเลือดทำความสะอาด
อืม ครับ
ผิดหมดเลยครับ
เพราะนั้นก็
เตรียมตัวเลยครับรอเลยครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆเรื่องนี้ควรจะขยายครับ
มันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว <laughs> ครับแต่ละโทษก็ความผิดเยอะนะฮะครับท่านบัณฑิตถามมาว่าถ้าถ่ายคลิปแล้วตะโกนว่าหลวงพ่ออย่าทำอย่าทำผิดไหม
ก็ถ้ามีเวลาถ่ายคลิปได้ ก็คงไม่ได้มีเจตนาจะห้ามหรือเปล่า
<laughs> ครับ
ท่านบัณฑิต
อ๋อ
บางทีบางครั้งในการถ่ายคลิปเนี่ยหลายกรณีหลาย
คุณ
หลายเรื่องนะครับ ถ้าเห็นว่ามีคนเขา ทำการเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
เข้าไปห้ามปรามแล้ว
อืม
ตัวเองไม่มีความจำเป็นต้องเข้าไปร่วมช่วย
อืม
อยู่วงนอก
อืม
ทำการบันทึกหลักฐานนั่นก็ส่วนหนึ่ง
อืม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 
แต่ถ้าเห็นทนโทษอยู่แล้วก็ยืน
อืม
ทนโทษอยู่เนี่ยแทนที่จะเข้าไปช่วย กลับมัวแต่สร้างหลักฐานอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
สุ่มเสี่ยง
อืมอืม
ใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงอาจจะถูกกล่าวหาได้
ครับท่าน
แต่ก็พิสูจน์กันไป
ท่านนาเกาะบอกว่าคนที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยโรคระบาดโควิดถูกปรับเป็นหมื่นเป็นแสนคนเป็นต้นเหตุให้โควิดระบาดที่เป็นระดับรัฐมนตรีอธิบดีมีบทลงโทษเหมือนชาวบ้านไม่ปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยโรคระบาดหรือเปล่า หรือว่าเป็นสองมาตรฐานเหมือนคดีอื่นที่ผ่านมาคนเราทำกบเกลื่อนเลี่ยงบาลีคนอื่นทำผิดทำแล้วผิดเต็ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ปรับทุกข์เนาะคุยกันแล้วกันเนาะ
ๆครับใช่ครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เพราะว่าเห็น
กูไม่มีวัคซีนจะฉีดเนี่ยกูลงทะเบียนหมอพร้อมไม่ได้เนี่ยกูผิด
<laughs> เห็นไอ้
หรือแอปผิดไม่รู้
การดำเนินคดีฝ่าฝืนพรบฉุกเฉินอะไรนี่ก็เห็นโดนแต่พวกชุมนุมทางการเมืองทั้งนั้นเลยนะเท่าที่ผ่านมา
ก็มันมีหลักฐานไงพี่
ไม่รู้คน <laughs> ครับ
ไปมีวงจรปิดไงพี่
<laughs> ครับพี่
แต่แปลกดีนะ
โอเคครับ ครับ
เรื่องบางเรื่องกล้องก็หายไปซะอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ครับทีมงานข้าวก้นบาทบอกว่าคณะสงฆ์ในพื้นที่เบอร์เป็นผู้เสียหายได้ไหมครับกรณีที่พระตัดศีรษะ
ได้
นะครับ ก็เอาตามนี้ดีกว่ารายการเราก็ล่วงเลยมาไกลนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะฮะอันนี้หลุดไปทีนึงนะฮะก็ยังเข้ามาดูกันอีกเยอะอยู่เลยนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็ ต้องฝากให้จับตานะครับช่วงนี้ข่าวแปลกๆเกี่ยวกับวงการสงฆ์มีเยอะนะครับ ถามว่าทุกๆท่านที่นั่งดูอยู่ณขณะนี้ทราบหรือเปล่าว่าต้นเหตุมันเกิดมาจากอะไรเนี่ย เอาเป็นว่า ก็รู้กันอยู่แหละนะครับเพียงแต่ว่ารายการเราอาจจะพูดได้ไม่ละเอียด <laughs> แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแง่มุมทางกฎหมายเราก็อาจจะมาวิเคราะห์ให้ดูแล้วกันนะครับ
คนประสาทแตกตายแล้วยังจะไปรื้อเอาขี้ไปทาคนอื่นอีก
<laughs> ครับ
ผมไม่รู้ว่า คุณหมายถึงใครอะนะ
ครับครับ
แต่ว่า ตายแล้วมันไม่ได้จบ
ครับครับครับ
เพราะถ้าปล่อยให้มันยังมีปัญหาเนี้ย
อืม
มันจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจอะไรผิดๆคุณอยากจะตายเรื่องของคุณอย่าไปแปดเปื้อนกับศาสนาเขา
ครับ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  ครับครับนะฮะ นะฮะยังไงก็
อย่าไปบิดเบือนคำสอนเขา
ครับก่อนจะจากกันนะครับตอนนี้ก็รายการเราพยายามจะจัดให้ได้ทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นใครมีเรื่องมีราวอะไรก็ส่ง inbox เข้ามานะครับเราไม่รับตอบไม่รับปรึกษาในลักษณะส่วนตัว
บางทีท่านส่งคำถามมาแล้วท่านอาจจะยังไม่ได้คำตอบกลับไปไม่แปลกนะครับ
นะครับ ครับครับครับ
มาตอบกันที่นี่ให้คนอื่นก็รู้กันทั่วๆ
นะครับแล้วก็ไม่รับว่าความไม่รับปรึกษาคดีความส่วนตัว
ไม่ ได้ทำรายการนี้เพื่อที่จะโฆษณาตัวเองไปหาคดีความทำครับ
ครับครับนะฮะ
ปกติงานเยอะอยู่แล้วครับ
นะท่านใดที่มีข้อสงสัยด้วยข้อเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็ส่ง inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ถือว่าช่วยรายการเพื่อนบ้านอาสนะนิว
นะครับ
จริงๆที่มาทำเรื่องพูดเรื่องพระอะไรเยอะแยะเนี่ยช่วยอาสนะนิวเขาเพราะว่า
ครับ
ใน อีกรายการเพื่อนบ้านหนึ่งเขาไม่ได้จัดเลย
อืม เนื่องมาจาก
อันนี้มาจากอะไรก็ไม่รู้เรื่องของเขา
อาจารย์ <laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าประเด็นเขาฝากมา
ครับครับครับ
คือ เราเคยช่วยกันแชร์ไปแชร์มา
ครับครับครับ
แล้วแฟนรายการเราก็ ถามคำถามนั้นมาในรายการกฎหมายอ่ะ
อืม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 
พอพระมาถามในรายการกฎหมายไม่ตอบพระก็กระไร
ครับ เพราะนั้นครับ
แต่ว่า จริงๆก็เลยดูแบบ กฎหมายไม่เต็มที่
<laughs> ส่งคำถามมาใน inbox แล้วก็เราจะมาตอบออกรายการนะครับใครที่นึกประเด็นหลวงพ่อหลวงพี่ที่แบบบางรูปก็ช่วยนึกประเด็นให้ด้วยอาทิตย์นี้พูดเรื่องนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับถ้าเรามี
เนาะ
เขาเรียกว่าอะไรมีเนื้อหาที่จะพูดเดี๋ยวก็เรามาพูดออกรายการให้นะครับ
เริ่มมีกลิ่นแล้วล่ะแล้วก็จะมีประเด็นต่อไปแล้วดีเจเดนผมรู้สึกว่า
ครับ
ไอ้สำนักที่ตัดคอเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหาเรื่องการจัดตั้งสำนักสงฆ์
ครับ
หรือที่พักสงฆ์ก็ไม่ได้ขออนุญาตทั้งสิ้นเลย
อืม
ดังนั้น สำนักสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตทั้งหลาย
อืม
น่าจะถูกรื้อกันรอบนี้ละมั้ง
อ่ะระวังตัวกันให้ดี
เพราะฉะนั้นขอให้ท่าน
ดำเนินการให้มันถูกต้องซะ
อย่านิ่งนอนใจและดำเนินการให้มันไปเป็นตามกฎหมาย
ครับ
ทนายใกล้ๆชิดในพื้นที่หรือลูกศิษย์พระก็ขยับขึ้นมาดูเรื่องนี้หน่อยครับการขออนุญาตไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
อืม อื
นะดูระเบียบของมหาเถรสมาคมแล้วก็พรบคณะสงฆ์ฮะการจัดตั้ง
ม
ที่พักสงฆ์
อืม
สำนักสงฆ์หรือขออนุญาตเป็นวัดเนี่ย
อืม ครับ
มีหลักเกณฑ์หลักการที่ควรต้องปฏิบัติให้เรียบร้อยอยู่แล้ว
ครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะครับแล้วก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับชาชงสมุนไพรตราดร.ออกัสนะครับแล้วก็ กระถางต้นไม้อัจฉริยะนะครับอันนี้129
ครับผม
บาทพร้อมจัดส่ง
พร้อมส่ง
นะครับยังไงก็ตามนะครับใครที่เข้ามาดูรายการแล้วฝากกดไลค์เพจรอดคุกเราด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ชอบมากดไลค์โพสต์กันนะครับแล้วก็มีคำถามมีอะไรก็ส่งข้อความมาใน inbox เราก็จะเอามาตอบออกรายการนะครับยังไงกราบขอบพระคุณทุกการรับชมพบกันทุกวันอังคาร
ครับ
1 ทุ่มครึ่งพยายามมาให้ได้ทุกอังคารนะ
ครับ
ช่วงนี้ศาลเลื่อนบ่อย <laughs> ครับยังไงพบกันใหม่อังคารหน้าครับสำหรับอังคารนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ